1,000,000% danger danger ไอ้นี่คนชั่วแน่นอน ที่ดีก็สบายเนี่ยคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจ อ๋อกูเปิดประตูอยู่ชิบหายกลับมาก่อนหยุดก่อนไอ้เหี้ยเข้าไป4 คนแล้วช่องอื่นจากลิงไปสู่คนพี่ใจร้าวจากคนไปสู่ลิง stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม That is not my neighbor นะครับผม เกม Among Us ผสมเกมผี ถามว่าผมเคยเล่นไหม ไม่เคยเล่นนะครับ ไม่เคยเลยนะครับอ๋อเกมเล่นเป็นตาตายอย่างนี้เหรอ เราไม่ได้จบที่อะไรทุกคนมันจบที่อะไร เกมนี้เราจะหาว่าตัวไหนคือตัวจริงตัวไหนคือตัวปลอมและเบอร์โทรที่เราสามารถรู้ได้ว่าใครอยู่บ้านหรือไม่อยู่อ๋อเกมไม่มีจุดจบจริงเหรอคือมันเล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอมาถ้าทุกคนพร้อมแล้วกดหนึ่งเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับใจร้าวในการกลับมาเล่นเกมผีและ Among Us อีกครั้งสำหรับคนที่บอกว่าอยากดูเกมแนว Among Us นี่คือโอกาสที่ดีของคุณแล้วนะครับผมมาฉันคนนี้จะเสือกทุกอย่างเองเฮ้ยเชี่ยมันต้องมีเอฟเฟกต์นี้มันต้องมีอันนี้มันต้องมีเอฟเฟกต์นี้
ใจผมมันเต้นตุ๊บๆแล้ว เพราะยิ่งไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็ยิ่งตื่นเต้น โรคอยากรู้อยากเห็นของผมมันกำเริบแล้วละครับ
โลกอยากรู้อยากเห็นของผมมันกำเริบแล้วครับอย่างหา let's go นี่ไง arcade mode The Doppel อ๋อ The Doppelganger ก็คือจะเป็นตัวเหมือนกันใช่ไหมอ๋อมันจะไม่ฆ่าเราทันทีแต่มันจะล่อเราจนแบบจนมุมก่อนค่อยฆ่าใช่ป่ะแล้วก็เก็บคะแนนให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้โอเค 5 4 3 2 1อะไรวะวิดีโอนี้ถูกถ่ายโดยดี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 เฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนที่กำลังดูอันนี้อยู่นะฉันคือ ผู้รักษาประตูคนใหม่ยังเหรอหน้าที่ของแกคือการตัดสินว่าคนนี้ควรจะเข้าไปข้างในไหมแล้วก็ควรตัดสินว่าคนไหนคือตัวปลอมตัวปลอมมีพลังในการเปลี่ยนตัวเป็นคนนึงได้แต่บางคนอาจจะไม่เนียนคุณจะต้องตั้งใจสังเกตให้ดีและเสือกให้ดีนะถึงเพื่อนบ้านของคุณและก็อย่าลืมเช็คให้ด้วยว่าเพื่อนคนไหนเป็นใครบ้างโลกอยากรู้อยากเห็นของฉันมันกำเริบแล้วนะคุณไม่สามารถพลาดในเนื้อหาอะไรได้เลยไม่งั้นคุณและเพื่อนบ้านตายได้โอเคนี่คือออฟฟิศของคุณแล้วเราจะอธิบายว่ามันทำยังไงบ้างนี่ก็คือหน้าต่างของยามใช่ไหมฟังดูง่ายเนาะใช่ปะแล้วก็มีโฟลเดอร์ที่มี Data ของทุกคนทั้งหมดเลยแล้วก็มี checklist ข้างล่างเอ๊ะมึงเริ่มเยอะนะอันนี้มึงเริ่มเยอะนะแล้วอันนี้ก็เป็นช่องใส่ซองจดหมายที่เขาจะส่งมาให้เราโอเค ก็คือถ้าอนุญาตเข้าก็คือคลิกใช่ไหมโอเคถ้าเรามั่นใจว่าไอเนี่ยเป็นตัวปลอมเราก็กดคอ3312โอเค ถ้าอยากจะคุยกับบริษัทก็คือให้โทรหางานของแกสำคัญมากเพราะฉะนั้นทำให้ถูกต้องเราคือเฮนรี่ใช่ไหมทุกคนเฮนรี่ไม่ใช่คนที่เก่งแต่เขาเป็นคนเดียวที่เขาไม่ตายแค่นั้นแหละทำตัวให้เหมือนเฮนรี่ซะโอ้โหกูอย่างชอบเลยเชี่ยเหมือน Five Nights เลยว่ะสวัสดีแล้วก็ยินดีด้วยกับงานใหม่ของนายและอย่างที่เห็นแหละนะตามที่วิดีโอบอกงานของนายคือการตรวจสอบให้ดีว่าใครจะเข้าไปได้บ้าง แต่ละวันจะมีคนเข้ามาตลอดนะทุกคนอย่าลืมว่านี่คือวันกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์1995 1,000,000% danger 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 ไอ้นี่เป็นคนชั่วไอ้นี่คนชั่ว ไอ้นี่คนชั่วแน่นอนไอ้นี่ชั่วอยู่แล้วฮะคนดีหน้าไปพูนขนาดนี้คนดีก็เชี่ยละมึงคนดีก็เชี่ยละต้องโทรใช่ไหมไอ้เชี่ยผมโทรศัพท์อันนี้ไม่เป็นว่ะมันกดยังไงโทรศัพท์เนี่ย3312มันกดยังไงเลขให้ตรงลูกศรอ๋อ สวัสดีครับ ใช่ครับผมกำลังติดต่อคุณครับบริษัทดี โอเคตอนนี้กำลังมีคนมาช่วยผมใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ โอเคโอเคโอเคฝากนะครับผมฝากนะครับ ปลอดภัยนะปะแล้วคือไงเราต้องเปิด เย้ complete โอเคนายสามารถทำงานต่อได้แล้วได้ครับผม ที่ดีก็สบายเนี่ย คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจเดี๋ยวนะมันมีจดหมายมาอย่างนั้นเหรอบางทีอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะโอเคเคยฝันถึงตัวตลกคนนี้ไหมไม่ว่าจะเป็นกี่คืนทุกๆคืนตัวตลกตัวนี้จะอยู่ในฝันของคุณนะหน้าตัวตลกตัวนี้โผล่มาในฝันของคุณอย่าเล่นเกมกับเขาถ้าคุณอยากได้ข้อมูลเพิ่มไปที่เว็บไซต์นี้เชี่ยนี่ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยกูโดนดูดตังค์นะครับกูโดนดูดตังค์แล้วนะครับ ฮะ แม่งเป็นเกมจริงๆไอ้เชี่ยแม่งเป็นเกมจริงๆอ๋อมันขายอีกเกมกูถามจริงกูถามจริงไอ้เชี่ยมึงขายอย่างนี้เลยเหรออันนี้เราต้องเช็คลิกด้วยใช่ไหม อ๋อ นี่ไงสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอาเขาจะให้ดีมาใช่ไหมเราก็เช็คกันตรงนี้ใช่ไหม89456โอเคเราไม่ต้องเช็คเยอะมากนี่89456 9723 9723เอาเช็คได้รอบเดียว เอาชิบหายละใบต้องมี2ใบแปลว่าอะไรอะปลอมเหรอปลอมยังไงวะมันก็ดูเนียนดีนะจมูกเหรอตุ้มหูเหรอสายลากอ๋อนี่อ๋อนี่ไง Big lip more on the left cheek round face short hair ก็ดูตรงนะขอดูหนึ่ง23651 23651ก็ถูกหมดนะทุกคนลอยสติ๊กสกายปากเล็กเหรอแต่ในรูปมันก็ปากใหญ่ทุกคนอ๋อปากมันเล็กต้องปากใหญ่โอเคชัดเจน เนี่ยแกน่ะไม่มีทางรอดจากคนที่ชอบตัดสินคนด้วยภายนอกอย่างฉันหรอก สวัสดีครับ อ๋อพอดีคนคนนี้คือเขาปากใหญ่มากนะผมพอดีเราต้องจัดการไล่เขาก่อนครับ เอาไม่ได้เอาต้องปิดก่อนโอเคโทษครับเรื่องมากซะด้วยมึงใช่ครับผมต้องการติดต่อคุณนะพอดี คนใช้คนนี้ปากใหญ่มากเลยครับผมนะไม่ใช่ดิคนนี้ปากเล็กเขาบ้างครับตัวจริงเขาต้องปากใหญ่กว่านี้ครับผมไม่สนลงแล้วว่าเขาไปทำโบท็อกซ์มาหรือเปล่าแต่คนคนนี้ไม่น่าใช่นะครับ เย้โด สองตัวไปแล้ว เช็ค ID อ๋อนี่คือ checklist ที่เหมือนเราเช็คเองได้ถูกปะ เฮ้ยมาสองคนว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคขออนุญาตตรวจบัตรคุณนะครับผมคุณโรแมนสติ๊กสกายอ๋อเป็นแฟนคนเมื่อกี้อ๋อเป็นแฟนกัน4839 4839 2405 2405 9684 9684โอเคเราจะตรวจคนนี้นะผมว่าเขามีอะไรแบบจมูกใหญ่มีแผลที่ด้านขวาหน้ายาว one eyebrow one eyebrow อย่างนั้นเหรอ eyebrow นี่คือคิ้วใช่ไหมคิ้วอันเดียวแล้วก็ใส่หมวกเฮ้ยตรงเป๊ะเลยว่ะเฮ้ยตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะแบบ 100% ตัวจริงปะขออนุญาตดูก่อนฉันคือคนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะ My Mansion ฉันคือห้องพักของฉันคือชั้นที่1นะให้เราสามารถตรวจมันยังไงได้อีก Account number อ๋อ เราสามารถโทรหาโทรศัพท์เขาได้ถ้าเขารับแปลว่านี่เป็นตัวปลอมใช่ปะเกมง่ายจัด ติ๊กถูกด้วยใช่ปะโอเค ID พร้อมพร้อมพร้อมเชิญครับผมคุณผู้ชายขอให้มีความสุขกับการนอนนะครับผมขอบคุณครับ yeah ผมไม่อยากตัดสินคนนะแต่คนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่เข้ามาขอเงินในตึกเราต้องทำการกำจัดออกนะเพื่อความสบายใจของลูกบ้านนะครับทุกคนเพราะรู้เขาทำอะไรบ้างนะผมจะโทรเรียกเขาจับไป What is the meaning of life the universe and everything else อ่ะไม่ใช่ต้องเป็นเงินสิวะฮะถ้าไม่มีเงินมันทำอะไรได้อะโหล ฮะ แล้วทำไมมันไปเลย เฮ้ยคืออะไรอ่ะปิดประตูมา ปิดทำไม โอ้ต้องปิดประตูโอ้ต้องปิดประตู โอ้กูเปิดประตูอยู่ชิบหายกลับมาก่อนกลับมาก่อนหยุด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 ก่อนไอ้เหี้ยเข้าไป4 คนแล้ว มาหยุดก่อนนะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกผมรู้อยู่แล้วว่า4 คนที่ผ่านไปคือคนที่เป็นคนจริงๆครับคุณดูไม่ออกเองไง
ใจผมมันเต้นตุ๊บๆแล้ว เพราะยิ่งไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็ยิ่งตื่นเต้น โรคอยากรู้อยากเห็นของผมมันกำเริบแล้วละครับ
คือแค่ดูแค่ภายนอกก็รู้แล้วทุกคนว่าคน4 คนเมื่อกี้คือตัวจริง ที่ผมจำได้มีไฝมีปากนะผมอันนี้แบบไม่ต้องสืบเลยทุกคนผมให้ผ่านได้เลยครับเพราะว่าปากใหญ่มันไม่มีทางเล่นมุกที่แบบมาแบบปากคนใหม่ 100% ไปเลยเชิญครับเชิญครับพี่ แม่สาวน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับฟูฉันคือคนที่อาศัยอยู่ที่ชั้น4ตรวจไม่ยากอ่ะชั้น4หน้ามึงอ่ะกูไม่มีชั้น4ฮะที่นี่มีแค่3ชั้นโอ้โห ไม่ต้องสืบครับไปเลย มีคนโกหกว่ามีชั้น4ครับคุณผู้ชายต้องการมาจากการเคลียร์ขยะด้วยนะครับฮะอะไรนะ มึงมันไม่ได้หมายถึงชั้น4มันหมายถึงห้อง4 การเสียสละย่อมเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้อยู่แล้วครับทุกคนจำไว้สิ่งที่เราทำได้คือมุ่งหน้าต่อไปก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเอง plus ultra นะครับ <laughs> ถ่ายหมด โอเคคนนี้นะครับทุกคนเอลฟ์เนี่ยฉันคือคนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะผมอะแล้วก็เป็นนักกฎหมายด้วยใช่ปะขอดูก่อนนะครับผมนี่ไง lawyer จมูกใหญ่ use a monocle wear hat ใส่หมวกโอเคใส่หมวกนะต้องดู ID ก่อนใช่ไหม1205 1205 480 480 96347 96347ตัวจริงใส่หมวกนี่ก็ใส่หมวกอยู่นะแล้วเราต้องดูอันไหนวะใช่อ๋อเราสามารถโทรหามันได้นี่ใช่ป่ะ4258รอสักครู่นะครับคุณผู้ชายครับรอสักครู่ครับ อ๋อ my husband is not home เขากลับมาหรือยังเฮ้ยเกือบแล้วผมนึกว่านี่เป็น impostor นะโอเคเชิญครับผมเชิญครับเชิญครับคุณผู้ชายไปเลยครับคุณผู้ชายไปเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับโตไม่ใช่ตัวปลอมทุกคนเพราะเขาบอกว่าผัวเขายังไม่กลับมานะ เอ๊ะเมื่อกี้เมียมันไม่ได้บอกว่าผัวมันชื่อนี้นี่หว่าแล้วแปลว่านี่เป็นบัตรปลอมเหรอแต่ไอ้เคียเนี่ยคือไม่ต้องสืบกูพูดเลยว่าไม่ต้องสืบมึงไม่ต้องอะไรแล้วล่ะกูเจอหน้ามึงกูใช่กูตัดสินคนที่ภายนอกกูซัดก่อนเลยโทรเลยครับไม่ต้องสืบผมว่าคนเมื่อกี้อาจจะถูกแล้วก็ได้แต่อันนี้ปลอม 1,000,000% นะครับจับเลยครับ โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอ๊ะทุกคนแล้วเราจะจบเมื่อไหร่ผมจะตายเมื่อไหร่สวัสดีครับผมคุณชื่ออะไรครับผู้หญิงโอเคมาร์กาเร็ตบับเบิลมาร์กาเร็ตบับเบิลโอเคถูกครับผม1012มาร์กาเร็ตบับเบิลโอเคมาร์กาเร็ตบับเบิลอันนี้เราต้องตรวจยันเลข ID number ใช่ปะ1032 1032 680 680 14590โอเคถูกครับผมนะขออนุญาตตรวจนะครับฉันเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่ตึกนี้ค่ะนะฮะและฉันก็อาชีพสตรีมเมอร์เหรอไม่น่าใช่ seamstress คืออะไรอ่ะคนเก็บขยะเหรอดูชื่อครับมาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ตบับเบิลมาร์กาเร็ตทีมา MA กูดูชื่อผิดเหรอก็ไม่น่ามาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ต T R E T T E ก็ถูกกันนี่ B U B B L E S B U B B L E S ถูกนี่ถูกนี่อ๋อช่างเย็บผ้าโอเคโทรไปเลยชัวร์ๆโอเค6431นี่กูเล่นอโมอัดมานี่แม่งช่วยเลยกูไม่ได้ สวัสดีครับคุณมาร์กาเร็ตบับเบิลครับ ฮัลโหล เรียบร้อยถูกต้องที่สุดนะครับไม่มีใครถูกกว่านี้อีกแล้วนะครับ entry request โอเคแล้วเราต้องเช็คยังไงให้มันไม่ถูกวะทุกคนผมไม่เข้าใจว่าเช็คกันเนี่ยมันคือเช็คยังไงนะมันคือยังไงทุกคนอ๋อถ้า ID ไม่ถูกก็เช็คผิดอ๋อ empty request เหรอมันขอเข้าเหรออ๋อมันก็ต้องขอเข้าถูกแล้วว่าไม่ขอเข้ามันจะเข้ามาได้ไงถูกป่ะอ๋อถ้ากดกากบาทมันจะถามด้วยอย่างนี้เหรออ๋อก็ไม่มีอะไรนี่หว่าหู big smile ถูกก็แหละ อ๋อเหมือนใบเช็คเฉยๆเพื่อให้แบบให้มันมีอะไรใช่ไหม ช่องอื่นจากลิงไปสู่คนพี่ใจร้าวจากคนไปสู่ลิง เอามันสามารถเช็คอย่างนี้ได้เหรอกด complete ได้เหรออ๋อ complete checklist มันกดได้ โอเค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 แองกัสเซรีนิ เฮ้ย อ๋อนี่ไงแองกัสเซรีนิโอเคถูกแล้วโอเคแองกัสนะแองกัสนะขออนุญาตนะแองกัสแองกัสโทษนะ565 565 565 00369 00369 8845โอเคถูกแองกัส CIPRIANI โอเคถูก perfect ขอตัวมาก่อนฉันเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เช่นกันนะครับแล้วฉันก็คือนักธุรกิจยังไงล่ะอพาร์ตเมนต์ F0103 F0103 เฮ้ยเชี่ยมันตรงทุกอันเลยเนี่ยใช่ป่ะโอเคงั้นผมขออนุญาตโทรหาบ้านคุณก่อนนะครับเผื่อเมียคุณอยู่นะครับผม5513นะครับเอ๊ะ พี่ทำธุรกิจอะไรครับพี่เป็นคนจนที่มาเฝ้าหน้าประตูอยู่ ขออนุญาตตกกันนะผมยาวอ่อนไหล่ยาวใช่ไหมใส่หมวกแล้วก็ตาเล็กโอเค เจอครับพี่ไปนะครับอ๋อต้องเช็คให้ถูกก่อนนะ เปิดประตูให้ผมได้ไหมครับเจอครับพี่ ไปเลยครับนี่แค่เรากดโทรทุกอย่างก็จบแล้วเหรอ ไม่เราจะตัดสินคนที่ภายนอกไม่ได้เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ตัวปลอมตัวจริงขึ้นไปแล้วตัวจริงขึ้นไปแล้วตัวจริงขึ้นไปแล้วเป็นไงของจริงผมบอกแล้วว่าเขาก็ไปหาเมียก่อนแล้วคุณลุงอ่ะ ฮะแกคิดจะมาหลอกฉันอย่างนั้นเหรอจริงๆเกมนี้กูมองคนที่ภายนอกกูก็จับได้แล้วนะใช่ปะไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย เอาไปกูตายอ่ะ นี่ไงจับได้ทั้ง4 คน <laughs> มึงน่ะปล่อยตัวปลอมเข้าไป3 ตัว เชื่อปะไอ้3 ตัวนั้นน่ะคือ3 ใน 4ที่ผมเปิดประตูค้างไว้ 100% หวานเจี๊ยบไอ้เฮ้ยแต่แหลงดีนะถือว่าเป็นการเริ่มที่ดีอยู่